โยมมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า แล้วรู้ว่าคำท่านเนี่ยผิดไม่ได้ นะบัญญัติแล้วเนี่ยเป็นอากาลิโก สอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน โยมจะเริ่มรู้แล้วว่าเราเนี่ยเข้าสู่ความเสี่ยงในส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และเหตุปัจจัยอะไรล่ะที่จะทำให้เราอยู่ในส่วนเศษดินปลายเล็บ นะ เออ เคยขวนขวายกันบ้างไหมล่ะ ใช่ไหม อ่าเหมือนถ้าเราตั้งเป้าจะสอบ เข้ามหาวิทยาลัยเราก็ต้อง อ่านหนังสือ เราก็ต้องมุ่งมั่น เรามีเป้าหมายใช่ไหม อันนี้โยมมีเป้าหมายหรือยังว่าโยมจะพ้นนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัย การไปอยู่ในนรกเนี่ย <coughs> ทุกขนาดไหน พระองค์เปรียบเทียบนะ